อน
นี่ แค่เห็นตัวอย่างตอนจบเลยคือแบบอุ้ยมันดูเหลืออะไรอีกเยอะมากนะที่พีกอะ
มันเยอะจริงค่ะ
เออ
ก็คือ จากที่เอม
หมายถึงอะไรเยอะฮะเรื่องราวหรือว่านางเอก
ว้าย
พระเอกค่ะเยอะ
นางเอกเยอะ
เออไม่นางเอกก็ต้องเยอะเพราะเขาต้อง
ไม่น่าเลย
พี่ขอโทษ
กำราบน้องไง
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนก็
เออ
จะเล่าเรื่องอะไรอยากรู้อยากรู้
จะ ไม่ต้องรู้
เออ
อ๋อ
เออ
เพิ่งมา
เป็นแผนซ้อนแผนนี่คือถือว่าแบบนางเอกฉลาดนะเอาจริงๆเรื่องเนี้ย
ตอนแรกอะเบลนึกว่าจะแอบคนดูอีกแต่ว่า
ไม่ ไม่ฉลาด
ไม่ฉลาดเหรอ
โอเคให้เขาพูดก่อน
พี่พูดไป
อ่า
พูดก่อนเฮ้ย
อ่ามา
พูดก่อนพูดก่อน
ยังไงตอนแรกคิดว่าเป็นยังไง
ลืมแล้วอ่ะ ก็เลยซ้อนแผน
รู้จักกันมากี่ปีล่ะเขารอคอยเรามา15 ปีอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่
จนเขาอายุ40 กว่าค่ะ
เฮ้
อันนี้ในละครเหรอฮะ
เออ
สุดของเขาแล้วเขาไม่เหลืออะไรแล้วเขาก็เลยจะ
ใช่เพราะว่าในกระเป๋าอะในกระเป๋าของเขาเยอะมันจะมีงัดออกมาได้
เนี่ยแหละมาทำลายชีวิตเรา
อ่าค่อยๆงัดขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหม
อีกเยอะ เป็นของโดเรมอน
ไม่แต่รู้สึกว่าอินอินอิน
ตอแหลมาก็ตอแหลกลับไง
เออดูอินนะ
เออตบด้วยโอ้โห
ตอแหลมากชอบที่คุณรามินดีใจมากเลยนะที่มินไม่ได้ตาบอดอะมันดีใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อ้าวเมีย ก็เมียเราอ่ะเมียเรามองเห็นน่ะเราก็อยากให้แบบ
มองเห็นนะเออ
คือถ้าเมียมองไม่เห็นสมมติเราหน้าตาดีอย่างเงี้ยเราเมียก็ไม่เห็นหน้าเราหน้าตาดีใช่ไหมเราก็ทุกข์เราก็รู้สึกแย่จังเลยไม่
อ่า อ๋อ
เออทนายคุณรามีเขาอย่างนี
ได้อ่ะใช่ป่ะ เออเราก็อยากให้เมียเห็นห้น้าเราไง
ถ้าสมมติ
เราดีใจ
ไม่ถ้าสมมติดีใจสิถ้าสมมติเมียมองไม่เห็นเลยรอมา15
บ้าเหรอ
ปีกำลังจะรักกันอ่ะตาบอดไป
ใช่ มองไม่เห็น
เมียตาบอด
ซะอีก
เออตาบอดดิอ่ะ
ตาบอดเสร็จอะไรรู้ป่ะปล่อยตัว
เออ เออ
อ้วนเหอีกโอ้ยากเลย
ต้องคอยประคองอีก
อันนี้เห็นเมียไงแต่เมียไม่เห็นเราไง
น่าจะทดสอบดูนะว่าแบบอ้วนเพเป็น
ก็ดีใจ
เอ
อืม
ไง
ก็เลยดีใจมากเลย
อ
ดีใจมาก
เห็นว่าฉากนี้ตอนถ่ายทำกันนี่คือแบบว่าก็ขำกันอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ขำ
ยังไงยังไง
มีฉากไหนไม่ขำพูดสิ
เออเออเออยังไงบ้าง
ขำก็คือมันเป็นเรื่อง
ร้องไห้ก็ขำ
คือมัน ไม่
มันเป็นละครที่แบบมันดูดราม่านะแต่ทำไม
ไม่คือ
ใช่ใช่
เราขำกันอย่างเดียวเลย
เออเบื้องหลังเขาสนุกสนานไงยังไงเอ่ย
คือเบลเป็นคนที่แบบว่าชอบกั้นขำคือผมมันไม่ค่อยขำคือแบบว่า
อีหยังวะ ทำไมบล็อก
อย่างวะ
เบลชอบกั้นขำแบบว่า
มา
อืม
บางทีเล่น
พี่โป๊ป
มันมีหลายซีนมากที่แบบว่า ไม่มองหน้าด้วยนะ
จริงเหรอ
อ่า
คือหลอกแบบว่ามันมองหน้าแล้วก็มันเครืออยู่ข้างในไงแล้วเราก็รู้ก็หลุดกันตลอด
ไม่แล้ว
อ๋อ
เบลประจำ
บางทีอ่ะเราดูออกว่าพี่โป๊ปแบบพูดติด
แกล้งใช่ไหม
เออ
คือเรื่องเนี้ยพี่โป๊ปอ่ะพี่โป๊ปจะต้องใช้ความธรรมชาติสูงใช่ไหมก็เลย
อ่ะ
อ่า
จะไม่ได้แบบท่องตะบี้ตะบันท่องบทเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเป๊ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
อ่า
ทีนี้ก็เลยลืมบทบ่อย
ก็เลย
แล้วเราอ่ะดูออก
เรารู้
อ่ะบางที คนเราเนี่ย
แล้วหน้าเขาแบบ
มันโอเค
เก็บอ่ะ
ไม่ให้มันคือแบบมันเลียวไงมันเลียวไง
บางทีชีวิตคนเราบางที ชีวิตคนเราแบบเนี่ยสมมติพูดติดเงี้ยก็พูดต่อไป
อืม อืม
เออเออ
มันติดแค่แบบมันสำลักน้ำลายบางทีอย่างเงี้ยนิด
อ๋อนิดนึงสะเอือก
เดียว
เออ
นิดนึงเราก็พูดต่อ
อ่า แต่ว่าเบ
อ๋อ
นี่เครือแล้ว
ลนี่คือรู้
คนแล้วคน
สักแป๊บก็
อย่ามาตัวเองอะก็ขำเอง
นี่ก็เตรียมเครือโอเค
ไม่แต่คือด้วยความที่เป็นนักแสดงเขาก็จะได้
ก่อน
เออ
อ่านบทของแต่ละคนมาไงเขาก็จะรู้ว่าคนนี้ต้องพูดอะไรต่อถ้าผิดปุ๊บเราก็จะรู้อ้าวผิดนี่หนาอะไรอย่าง
ค่ะ ใช่
เออ
นี้ เราก็ต้องมีไหวพริบที่จะไปต่อ
อ๋อ
ใช
ไปยัง่ไงใช่ไหม
ใช่
แม้แต่ก็เป็นสีสันนะทำงานกันสบายนะ
ก็สนุกดีค่ะ
ตลกขำ
เออ
แสดงว่าผู้จัดอะไม่ได้เคร่งเครียดมากก็คือปล่อยให้มัน
คือ
เฮีย
โอ้โห
เอาจริงเหรอ
พี่โนก็ไม่เครียดหรอกพี่แบร์เครียด
เอาพุ่มกับ
เพราะว่า
ขำกันอีกแล้ว
พุ่มกับ
สามทุ่มครึ่งแล้วอีสองคนนี้ยังขำอยู่เลย
ก็ ขอบคุณแฟนๆแหละครับยัง
ยัง
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆแหละที่เขายังชมกันอยู่ยัง
เหมือนช็อตในกระตุกนะตึ๊ดยาง
เขาพูดแฟน
ครับผมจบแล้วครับ
เอ้ยยัง
นั่นแหละครับก็